มาถ่ายแอร์กัน ห้องแอร์เคลื่อนที่ นี่อุณหภูมิข้างนอก 34 องศา ดูกันนะว่าจะลดกี่เปอร์เซ็นต์ ครับ นี่เทอร์โมมิเตอร์ เราจะเอา ความเย็นเข้าไปตรงนี้
เขามีอยู่3 ชุด กลับมาจากนั่น
ตั้งไว้อยู่ที่ 25 องศา เทอร์โมมิเตอร์ มาดูว่าจะลดได้กี่องศา อันนี้ก็ได้ทำการเปิดนะฮะ ดูกันว่าจะลดได้กี่องศา นี่ข้างหลัง เนี่ย ครับพร้อมตอกบานเกล็ด มาดูกันครับ มุ้ง 8 ฟุต เปิดไว้ประมาณ 50 นาที อุณหภูมิในห้อง ลดเหลือ 32 องศา มาดูข้างในมุ้งกันว่าจะเหลือเท่าไหร่ ครับ เย็นทีเดียว นะฮะที่นอนสำหรับ 2 คน 8 ฟุต อุณหภูมิลดเหลือ 26 องศาจุด5เซลเซียส วัดหน้าท่อได้ที่ 19.1 ความชื้นอยู่ที่ 69 ถือว่าเย็นเลย นี่ฮะ 10:44 เปิดตอน 9:50 นี่เย็นๆเลยฮะ อันนี้เปิดเบอร์ 1นะฮะ เปิดพัดลมเบอร์ 2เย็นๆครับ แต่นอนจริงๆเปิดไว้ประมาณแค่ 27 อันนี้ลองทดลองดู 50 นาที จาก 34 ลดเหลืออยู่ 26.5 ถือว่าโอเค ตั้งไว้ 25 คอมไม่ตัด ฮะ เปิดพัดลมช่วย 1 ตัว มุ้ง 8 ฟุต แจ๋วเลยฮะ TIL นี่ครับผม เทอร์โมมิเตอร์วัด เปิดไว้อยู่ 25 หน้าท่ออยู่ 18 ภายในห้องอยู่ 26.5 องศา ถือว่าโอเคเลยฮะ นอน 2 คน